สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ หำ น่ะ มึงแน่พี่น้อง
ไวเด้
สบาย สบายดี สบายดีป้าลุงลูก สบายดีป้าลุง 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 เออ สบายดีพี่น้อง หน่อยๆ
แม่น้องจักรแลนก็มาพี่น้อง แม่ใหญ่น้องมะลิ
ข้าตะกล้องเลย
พ่อน้องแทน
เขาก็มา
ว่ายังบ่แล้ว
หกสี่หกห้าเนอะ ไปก่อน
เบิ่งแน่พี่น้อง น้องแทนนะความมึน จักแม่นยังโลด
ห้ามอย่าดื้อ
เอาไม้ค้อนตอกงอนซะเนาะ
เดี๋ยวออกมายัง
เอามาทุกกินเหรอ
มีผัดกะเพราพี่น้อง ทอดไข่เจียวแล้วก็ ไข่เจียวแล้วก็ มีลาบซี้นแล้วก็ ดัด อันนั้นสุก อันนี้ดิบพี่น้อง อันนี้ผัดกะเพรา
กะเพราหมูหรือกะเพราไก่
หมู
ผักเขากับบ่ผัก
โอ้ย ซอยในนี่แหละแซ่บ
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำแม่น้องแทน เพิ่นน่ะผัดกะเพรามื้อนี้
ผัดกะเพรา มา มาพี่น้อง แม่น้องแทนกับสีขาวคือกัน เอาแม่น้องมะลิ ฮ้อน มันฮ้อนเลยพี่น้อง มาลูก มา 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 มา
ข้าวฮ้อน
แม่ไปพี่ มื้อนี้กินหลายคนแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอิ้น
ตะแว่นได้จ้ะ
เอิ้นแม่น้องมะลิมากินนำ
บ่ ตะแว่นได้จ้ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กินข้าวแลงกับน้องแทน
ร้อนบ่กิน
ตาแว่นเพิ่นยังบ่กินพี่น้อง เพิ่นยังบ่อยาก
เอาบ่อยู่ท้อง ปกติเฮาสิบ่กินข้าวแลง เฮาอยู่พุ้น เฮามาแล้วเฮากิน
กินข้าวอันเจ้าเฮานี่นะ เบาท้อง เฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อย
บ่อยู่ เฮาอยู่กรุงเทพฯน่ะ มื้อละ 50
ข้าวเหนียวเนี่ย
เจ้า
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม คันข้าวเหนียวน่ะเก้าห่อ
พี่น้อง แซ่บ
60 บาท
แซ่บแล้วเนาะ ลาบซี้นก็แซ่บแล้วพี่น้อง
อ๋อ มีฝีมือคือกันเฮ้ย
เฮ้ย เรื่องผัดเรื่องทอดบ่ต้องห่วง ผัดเผ็ด
เผ็ดโพด
สวยขาวนะ มันเป็นดาบมือเลย เป็นมือพอง
ไอ้บักหลากอะ
ผ่าโป่งมือหนึ่งหัว
สวยไปทำไมแล้ว
แม่ก็จะผมก็ยิ้มเหรอวะ
บอก
เอาเท่านั้นแล้วแม่ มือหนึ่งมันทอด
มาแม่ป้อนนะ
จับพอจับ
เตามันใหญ่กว่านะ จะไปซื้อเตาใหม่แล้วแหละ
ตะกี้เฮ็ดหยังเป็น
กินหยัง พี่น้องแม่น้องแทนเอากับพ่อน้องแทนใหม่ๆทอดไข่ใหม่ให้พ่อน้องแทนกิน
เอาเขาก็นำไปกินแม่นยังเฮ็ด บ่ถึกปากกู
หลับที่มันกระบุญพวก
ลูกของเทศมันแซ่บอยู่ไหน
โอ้ยเนาะ
เฮาบ่จักแซ่บเฮาเป็นหวัด
ดื้อขนาด เผ็ดจ้อง
เผ็ด
ฝุ่นฝุ่น
เฮ็ดงานบ้านพี่น้องเลย เฮ็ดงานบ้านแล้วพ่อน้องแทนเขาไปหา เข้าไปแล้วพ่อน้องแทน เฮ็ดไข่ใหม่ให้พ่อน้องแทนทอด มโนราทอดไข่ใหม่พี่น้องเลย
น้องแทน ไปเอาน้ำมาให้แม่ใหญ่กินได้ไว้ ไปเอาน้ำมากินได้ไว้
จะน้ำมากินได้ไหม
ไปเอาน้ำมากินไปลูกไป น้ำมากินเด้อ มาให้พ่อใหญ่กินนำเด้อ
เพิ่นอยากกินไข่
ผู้เด้อน่ะชมมาเด้อลูกเด้อ
แม่มเพิ่นว่า ไปดูดิ เฮ้ย กินข้าวแม่แต่ละมื้อ
ไม่ได้กะพี่น้องขอฝากกดติดตามช่องแม่น้องมะลิ น้องมะลิในเด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องตาแว่นนะ อยู่เฮือนเลี้ยงไก่พี่น้อง ไผกะหา แม่น้องแทนกะหาคือกัน
บ่เห็น
บ่เห็นพี่น้อง ไผก็ว่าแม่น้องแทนคือบ่แซ่เห็นน้าบ่าวแน่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนน่ะเข้าไปหา มื้อหนึ่งน่ะหา แต่เพิ่นบ่ค่อยลงคลิปพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นลงจักคลิปแหละ แม่น้องแทนบ่ได้ถามเพิ่น แม่น้องแทนก็หาคือกัน แม่น้องแทนก็อยากแซ่คือกัน อยากให้น้าบ่าวได้คือกันแหละพี่น้อง บ่แม่นว่าแม่น้องแทน
บ่หา เพิ่นบ่เห็นบ่
ซอกหาแล้วมันบ่เห็น
แม่ช่องแม่น้องมะลิหาง่ายอยู่บ่
บ่ง่ายปานใดเนาะ
แม่พี่น้องเอ้ย
มันก็คนละระบบ
หมากหัวใจหมูแม่นบ่ ประมาณนี้แหละ แม่ใหญ่เพิ่นเอามาให้มื้อวานนี่พี่น้อง ฝากเพิ่นมา น้องเอิญมาให้ ปันกันกับน้องเอิญ หัวใจหมู
อาจารย์เขาก็เห็น
<laughs> พี่น้อง แม่น้องแทนกิโล
บ่สองข้างทอดกัน
ฮะ
บ่งสองข้างทอด
หาม หาม หาม
มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ น้องแทน น้องแทน
มานี่ เอ้ย
มาพี่ลูกมา
เอาพัดไม่
โอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ล้างลูกกระดื้อพี่น้องเอ้ย
อีพ่อเจ้าก็ยับเข้าอีกนะกว่าอีพ่อมันบ่เห็นเจ้านะ เพราะมันเห็นแต่แขน โอ้ย พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง
น้องแทนเห็นพ่อแม่พี่น้องนะ
น้องแทน
ว่า
กำลังมึน
ตายตาย
ใช้ให้อันถ้วย อันก็เห็นถ้วย
นาน บ่อยากว่าแล้วนะ
จักแม่นยังได้ลูกเอ้ย ถามแม่
โอ้เลยสู
มันหลายอยู่บ่ เอาใส่กระปุกกันเด้อกับข้าว
ไปหา
ใหม่เนี่ย
เนี่ยพี่เลย เมื่อกินเนี่ย
นั่นแหละ
พอแล้วเมื่ออ้ามลูก
น้องแทน น้องแทน มาพี่ลูก เอาไว้ไว้
เอาดูแล้ว เบิ่งเบิ่ง
เออ จักมาจิ้มยังซ้ำเมื่อกี้นี่
โอ้ย หำเอ้ย พอ พอ ไป มา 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 เหลือแต่เลือดบ่ได้พัด แต่พัดมาใส่เดียวเลยพอ เหลือแต่เบาวัน
มึงก็ตักมา
มึงก็ตักแม่ออกรถพ่อเพิ่นสิกินแล้วมึงอันนี้นะ
บ่ บ่
อย่าเลยเธอ
เออ กูกินแต่น้ำมันได้พอเลยน่ะ
พัดน่ะบ่ปานได้พัด
แม่น้องแทนมันมากที่สุดพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพรา เรื่องผัด
เอาไปเฮ็ดเผ็ดก็ไป
พอดีเขาจะว่าเออ บ่มักกินมัน
มันบ่เผ็ด ทำนี่ หมูพริก แค่หมูพริกบ่พอหอย หมูพริกประมาณหกหน่วย
ย้อนบ่มักกินมันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องมะลิจะหุ่นดี
หมากพริกกับหมากพริกไอ้
นี่
แม่ป้าพี่น้องเอ้ย
บ่มัก
ไปไกลๆ แล้ว
หมากพริกกับหมากพริกหญ้าดอก เพิ่นเอามาให้คือหมู่บ้านเมื่อก่อนเพิ่นฝากน้ำพอน้ำแทนมา
บ่ได้ย่านเด้อ ผู้มือเองนะเด้อ
ลืมไปแล้ว สิ้นแล้ว
กับอีพ่นแห้งกระเต็กแล้วเนาะ
ไหนเรือปลาเขาเจ้า
ที่ร้านไม่ต้องเมื่อยเนี่ย ปลามันหนักๆ
ไผเพิ่น ไผติคนนี้บ่
เฮ้ย
นี่ได้นวล
มึงหาเห็ดของเขาเด้อ
หยาดอันนั้นบ่ให้
น้ำบ่
หำ
แหน่
ย่า แม่ว่าย่าก็คือย่า
จอมยุ่งไปแล้วเจ้า ย่า
เป็นตากล้อง เป็นตากล้อง
ฮู้จักอีก
ย่านะ
ยอม
โอ้
โอ้ นายน้องแทนเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้อง น้องแทนเห็นขากล้องเบิ่นเลยพี่น้อง
ขอโทษขออภัยพี่น้องให้น้องแทน แม่
นี่แม่เฒ่ายกโป้งให้เลยแทนนี่ เนี่ย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมาก ไปเป็นมือกล้องให้แม่นะ เยี่ยมมาก แทนเก่งเลย
แม่มากันเอาใจแห่งเต็ก
เออ
น้องแทนนะมื้ออื่นนะครบรอบปี 4 เดือนพี่น้องเอ้ย เริ่มกำลังฮู้จัก เริ่มก็ยังอยากฮู้อยากเห็น
มีดอกที่ได้ให้มาเบิดกันตักใหม่
ป้า ถ้วยที่สอง คุณป้า
แม่น้องแทนเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
กินได้หลายได้ออีจอยมึง เออว่าซะ
จ้อยไผจ้อยมันบ่มักมันบ่
จอบบ่จอบบ่หมักมัน
มันมักแต่น้ำมันดอกตรงนี้นะ
ไม่ได้แล้วกูกินปลากินก็
จะเป็ดยังไง
เห็นตัวละ
กินเข้าไปแล้วมันนึกนึกเลย
กูลองปลาทอดกับไข่ก็แกง ต้ม ไข่ก็ต้ม
แกงหน่อไม้ก็แกงหน่อไม้ยัง จอมกวน
เอาไปหาไปที่หน้าเอาไปเดี๋ยวว่าผู้ว่าที่จะวางไปเอาหาเยอะ หยาม
บักหลาเห็นนี่พ่ออยู่ บ่ลูกบักหลาเห็นนี่พ่ออยู่บ่
เห็นมันใหญ่บ่ลูก
เห็นอยู่เห็นแม่ใหญ่อยู่
บ่
เห็นอยู่
เห็นอยู่ปลาแล่นน่ะเห็นอยู่ เห็นอยู่บ่ปลาแล่นบักคันน่ะ
ดังอะไรเนาะ
เอาสิฝากซ่องก็ฝากนะแม่แม่น้องมะลิ
ฝากซ่องอันน้องมะลิในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปอันอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องซ่องน้องมะลิพ่อแม่พี่น้อง
อย่าลืมกดติดตามสองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะแล้วกันช่องตาแว่นน้ำเนาะบ้านนอกเลี้ยงไก่แล้วกันน้องมะลิเนาะพี่น้องเนาะสามช่องสองช่องสามช่องสามช่องทั้งสองน้องแทนเนาะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดหัวใจให้น้องแทนรัวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย